ยังไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดเนี่ยบริษัทประกันภัยคุ้มครองให้ก่อน
อีกไม่กี่วันนะคะก็ใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะและแน่นอนว่าผู้ที่เดินทางกลับต่างจังหวัดหรือว่าไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ต้องนึกถึงหมอชิตนะคะวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศการเดินทางที่ขนส่งหมอชิตกันบ้างนะคะว่าวันนี้จะเริ่มมีประชาชนเดินทางมากน้อยแค่ไหนแล้วและส่วนใหญ่เขาไปจังหวัดไหนกันบ้างค่ะ จะเดินทางไปที่ไหนคะ
กลับอุดรค่ะ
อุดร
ค่ะ
ลางานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อืมเมื่อวานเนี่ยค่ะ
เมื่อวานทำไมเราถึงกลับไวอ่ะได้กลับไว
อืม จองตั๋วไว้ก่อนแล้วค่ะก็เลยได้กลับ
อืมนะคะอันนี้ไปสงกรานต์เนาะ
ค่ะ
แล้วกลับมาอีกทีวันไหนอะคะ
วันที่สิบห้าค่ะ
วันที่สิบห้าเลยนะคะทำไม
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะกลับไว
อืมกลัวไม่มีรถ
<laughs> นะคะโอ้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะนะคะฝากถึงคนที่จะเดินทางนิดนึงพี่
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืมให้เดินทางปลอดภัยนะคะสงกรานต์
ค่ะ